ครับกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพูดถึงประเทศไทยเราตอนนี้นี่ค่อนข้างจะย่ำแย่พอสมควรนะครับจากเหตุการณ์บ้านเมืองที่มันไม่ค่อยจะสงบสักเท่าไหร่นะครับสภาพเศรษฐกิจก็ค่อนข้างจะย่ำแย่พอสมควรนะครับ
ครับ ครับ แต่สิ่งที่คุณอิทธิเดชพูดเนี่ยนะครับมันไปขัดแย้งกับข่าวใหญ่ในวันนี้
อืม อืมครับ
นะครับในภาคของเศรษฐกิจวันนี้หลายฉบับนะครับได้พาดหัวเลยบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศหนึ่งในเจ็ดประเทศที่เป็นประเทศที่ทรงอิทธิพล
อืม
ในด้านเศรษฐกิจของโลกมากที่สุด
นี่หนึ่งเมษายนหรือเปล่าครับวันนี้
วันนี้ไม่ใช่หนึ่งเมษายนไม่ใช่วันโกหกนะครับ
อ๋อ อ๋อครับครับอ๋อครับ
ไม่ใช่เลยนะฮะเป็นข้อมูลนะฮะ
ครับ
นิตยสารนิเคอิ เอเชียน รีวิว
อ๋ออันนี้ของจริงเลย
ของจริงเลยนะครับเขาก็ได้เปิดเผยนะฮะซึ่งเป็นนิตยสารเครือนิเคอิร่วมกับบริษัทวิจัยระดับโลกเอเดนแมนเบอร์แลนด์
โอ้ครับผม อืมครับ
นะครับสำรวจเลยเปิดเผยผลการสำรวจความเห็นไปถามนักธุรกิจระดับโลก หนึ่งพัน คน
ครับ
เห็นตรงกันนะครับว่าประเทศไทยนะฮะเป็นหนึ่งในสิบประเทศเอเชีย ที่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลก
อือหือ
อันนี้พูดไม่ผิดอ่านไม่ผิด
ขนลุกเลยครับโอ้โหครับ
นะฮะนะครับ ดูกันแล้วกันว่ามันเกิดความขัดแย้งกับความรู้สึกของคนไทยในขณะหรือไม่การสำรวจครั้งนี้นะครับนิเคอิ เอเชียน รีวิวสำรวจจากกลุ่มตัวอย่างที่เป็นผู้นำธุรกิจในประเทศไทยอินเดียอินโดนีเซียจีนฮ่องกงญี่ปุ่น
ครับ
สิงคโปร์อิตาลีสเปนอังกฤษ
โอ้โห
สหรัฐอเมริกาฝรั่งเศสและเยอรมนี
อืม
คือไม่สำรวจนักธุรกิจเฉพาะในเอเชียเท่านั้น
หัวกะทิทั้งนั้นเลยอือหือครับ
หัวกะทิในยุโรปในอเมริกาก็สำรวจโดยสอบถามถึงความเห็นเกี่ยวกับอำนาจทางเศรษฐกิจของเอเชียในปัจจุบันและอนาคต
ครับ
นะครับผลการสำรวจนี่ออกมา คนไทยฟังก็น่าจะชื่นใจ
ครับผม
นะครับผู้นำธุรกิจใน สิบสาม ประเทศมหาอำนาจเศรษฐกิจของโลกมีความเห็นตรงกันว่าในภูมิภาคเอเชียมีประเทศกว่าครึ่งนะครับนะฮะในประเทศชั้นนำเนี่ยในภูมิภาคเอเชียที่สามารถขยายอิทธิพลต่อเศรษฐกิจโลกได้
อืม
ถามว่า
อืมครับ
นะครับถามว่าไอ้เจ็ดประเทศที่ว่านี้มีใครบ้าง
ครับ ครับผม
แน่นอนครับมีไทย
อืมครับ
นะฮะจีนถ้าจีนนี่ก็ไม่แปลกใช่ไหมครับ
โอ้ไม่แปลกครับ
อินเดียก็คงจะไม่แปลก
อ่าใหญ่โตเหมือนกันครับ
ฮะญี่ปุ่นนี่ก็เอาละยังไงก็ก็อาจจะล้มเหลวมาในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมาแต่ว่าก็พอที่จะไปได้ฮ่องกงไม่ต้องพูดถึง
ครับ อืมครับ
สิงคโปร์ก็ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
อินโดนีเซียก็ไม่แปลกแต่ที่แปลกก็คือไทย
อืม ไทยนี่แหละครับ
ไทยนี่แหละครับเป็นหนึ่งในเจ็ดประเทศเขาบอกว่าที่ทรงอิทธิพลเศรษฐกิจที่สุดในโลก
ครับ อือหือ
เออนี่ครับ
ครับเขาสำรวจกันช่วงไหนครับเนี่ยปีไหน
เขาสำรวจกันเมื่อปลายปีที่แล้วปลายปีที่แล้วก็คือประมาณตั้งเดือนพฤศจิกายนปีห้าหกนะครับซึ่งช่วงนั้นเนี่ยกปปสเนี่ยกำลังฮอตกำลังก่อร่างสร้างตัวเลยทีเดียว
อืมเอ๊ะเขาไปสำรวจเศรษฐกิจภาคส่วนไหนนะครับ อยากจะทราบจริงๆอ๋ออ๋อครับ
คือเขาสัมภาษณ์นักธุรกิจระดับนำ อ่านักธุรกิจเลย
ครับครับอืมครับก็ถือว่าเออน่าชื่นใจเหมือนกันนะครับ
ใช่ไหมครับ
<laughs> แต่จริงๆแล้วนักธุรกิจที่ถูกสำรวจไปเนี่ยที่ว่าไปตอบถามอ่าตอบคำถามความคิดเห็นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเสียดายเหมือนกันคือเขามีความคิดแบบนี้แต่ข้อมูลที่เขาได้รับเนี่ยน้อยเหลือเกิน
ครับ ครับ ครับ
นะครับข้อมูลทั้งจากทางภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนที่เขาจะป้อนให้เขาเพื่อเขาที่จะได้ว่ามีวิจารณญาณหรือว่าตัดสินใจที่จะมาลงทุนในประเทศเหล่านี้เนี่ยเขาก็ยังไม่ค่อยกล้าเพียงแต่ว่าเขาเชื่อว่าประเทศเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มีศักยภาพมากพอนะครับเขาก็บอกว่าอยากให้สำรวจอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ผมในฐานะคนไทยช่วงนี้ไม่อยากให้สำรวจ <laughs> นะครับกลัวว่าผลลัพธ์เนี่ยมันจะไปกันคนละเรื่องเลย
เมื่อตอนเช้าเลยผมเห็นข่าวนี่ผมก็ตกใจเลยนะฮะและก็พยายามอ่านแล้วอ่านอีกว่าใช่หรือไม่อะไรยังไงแต่
นะครับ ครับ อืม ครับดูพระดูวันที่แล้วว่าสามสิบเมษาแน่โอ้โห
ถูกต้องเลยสามสิบ สามสิบเมษายนแน่ๆเลย
อืมครับผม
นะครับแล้วก็ไม่ใช่หนึ่งเมษายนอย่างที่ว่า
อ๋อครับผม
ไม่ใช่วันโกหกโลกอะไรทั้งสิ้นเลย
อืม ครับแหมอยากมีกระดาษไว้ซับน้ำตาจังเลยตอนนี้น้ำตาจะไหลของผมนี่แหละครับผมชื่นใจนะครับประเทศไทยนี่โอ้โหเศรษฐกิจ
นะครับ ซับน้ำตาใครฮะ <laughs> แต่ว่านิตยสารที่เขาสำรวจเนี่ยก็
ครับ
ของแท้นะครับ
อ่าชื่อเสียงโด่ง ดังอ่า
NIKKEI ASIAN Review นี่ของแท้เลย
ครับชื่อเดียวกับตลาดหุ้นเขาละ
ใช่ครับ
นะครับก็ต้องมีความน่าเชื่อถือมากพอสมควร นะครับ
ก็ต้องให้เครดิตนะฮะต้องให้เครดิตเลย
แน่นอนนะครับ แต่จริงๆแล้วถ้าดูจริงๆก็อาจจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่านะครับเพราะว่าผู้คนในอย่างรถ
นะฮะ ครับ
บี เอ็ม อะไรที่มามาเปิดตัวสิบกว่าล้าน
ครับ
ยังไม่ทันเปิดตัวดีจองไป สองสาม คันแล้ว <laughs> พระเจ้าช่วยสิบกว่าล้านนะครับไม่ใช่สิบกว่าบาท
ครับ ครับ
นะครับคนไทยก็ยังถือว่ารวยอยู่มาก
เหมือนกับว่าขณะนี้เนี่ยสตังค์ในกระเป๋าของคนไทยเนี่ยมีเยอะคือกระเป๋าตุง
นะครับ อืมครับ
ตอนนี้ คือกระเป๋าตุงตลอดเวลาแต่ว่าขณะนี้ยังไม่จับจ่ายแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อปล่อยให้มันตุงๆไปอย่างนั้น
กระเป๋าตุงตอนนี้นักธุรกิจแล้วชาวบ้านเนี่ยไม่อยากจะซื้อของแต่ว่าสักระยะหนึ่งถ้าโอกาสมีโอกาสเปิดเนี่ยสามารถจะเอาจากกระเป๋าเนี่ยไปใช้จ่ายได้เลย
อ๋อครับ อืม อ๋อครับก็ยังถือว่าทิศทางประเทศไทยเรานี่ก็ยังถือว่าสดใสอยู่มากนะครับถ้าเกิดคนไทยเลิกตีกันเองนี่ผมว่าจะยิ่งใสกว่านี้เข้าไปอีก
ครับ ครับ จริงๆน่าจะมาสำรวจในช่วงเวลานี้นะครับ
หลายเท่า โอ้ผมว่าอย่าดีกว่าครับ
<laughs> ว่าจะเป็นยังไง
ผมว่าคงจะอายเขาแย่เลยเหมือนกันนะครับเออก็ว่ากันไปนะครับเรื่องราวของในประเทศไทยอย่างน้อยๆก็ทำให้คนไทยเนี่ยอาจจะยิ้มออกได้บ้าง
ครับ ได้ครับ
นะครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของเกาะกระแสโลกในวันนี้นะครับผมและคุณสุภาพชายก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ